Can't pretend I'll be chasing colors.
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ยูมินะคะ นักเรียนคนสวยเนาะ วันนี้พี่จะมาทำคลิปแก้อาการปวดเส้นเอ็นร้อยหวายนะคะ แล้วก็ปวดส้นเนาะ ดูวิธี นวดยังไงแก้ยังไงนะคะ หัดเอาไปลองทำกันดูเนาะ โอเคค่ะอันดับแรกให้คนป่วยนะคะ ให้ลูกค้านอนลงไป อ่ะขยับมาเลยเหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้ ล้อตาตุ่มเปิด ประตูลมใช่ไหม ด้านในนะคะ กดดันขึ้นไป กดดันขึ้น สัก 3-4 รอบเนาะ หรือว่าแล้วแต่เวลา ของหมอมีเวลามากเวลาน้อย ลองหัดทำกันดูนะคะโอเคเปิดประตูลมด้านใน ด้านนอกเหมือนเดิมเนาะ ดูดินสอ เครื่องมือหากิน นวดเอาเท้ามาลองก็ได้ถ้าไม่ถนัดนะคะ ดันขึ้น ล้อตรงตะตุ่มนะคะ ด้านนอกด้านในเหมือนกันเนาะ โอเคเนาะเสร็จแล้วเราจะไม่ไล่เส้น น้องเขาจะปวดข้างนี้เนาะ ปวดเฉพาะ ตรงเส้นเอ็นร้อยหวายมาที่ส้นกับที่น่องใช่ไหมแค่นี้ อ๋อปวดตรงประมาณนี้เนาะประมาณครึ่งนึงเราก็เลยจะทำแค่ครึ่งเดียวนะคะทำแค่ครึ่งเดียวเพราะเขาไม่ได้เจ็บเต็มขาเนาะ เสร็จแล้วดัน เส้น สันหน้าแข้งด้านในนะคะสันหน้าแข้งด้านใน เราจะนวด กดคลึงเข้าไปหา เลาะกระดูกเลยนะคะเนี่ยเส้นตรงนี้จะเลาะกระดูกไม่ได้ห่างจากกระดูก2 นิ้วนะคะ ตรงนี้จะเลาะกระดูกเลย กดคลึงเข้าไป ด้านใน โอเคเนาะเส้นที่1แนวที่2เป็นแนวร่องเส้นที่2จะอยู่แนวนี้ อันนี้ก็เหมือนกันกดเข้าไปเห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นตามร่องอยู่ ใครทำเนี่ยเขียวปื้อเนี่ย เป็นรอยนิ้วเขียวกันเลยนวดกันซ้อมกันจนเขียวเนี่ย เห็นไหมกดคลึงเข้าไปด้านในนะคะนี่ ด้านใน2เส้นใช่ไหม ตรงเอ็นร้อยหวายตรงนี้เราก็นวดบีบตรงน่อง สบายๆนะคะ ทำแล้วแต่เวลาหรือว่าความต้องการ ของหมอหรือกับลูกค้าเนาะถ้าทำกันเองก็ทำไปเรื่อยๆทำบ่อยๆก็ได้นะคะ โอเคด้านในเสร็จแล้วนะคะเราจะมาเส้นด้านนอกกัน เส้นด้านนอกมาอยู่ทางนี้ เส้นด้านนอกตรงนี้นะคะ เส้นตรงนี้สันหน้าแข้งใช่ไหม เราจะวัดออกมา3 ถึง 4 นิ้วใช่ไหมจะอยู่แนวนี้ ตรงนี้จะเป็น1จุดตรงนี้นะคะแล้วตรงนี้1นี่3จุดนี้ เห็นไหมที่พี่บอกว่ามันสำคัญ กด ลงไป ทั้ง3จุดเลยนะคะ กดวน มีเวลาเยอะก็กดนานหน่อยมีเวลาน้อยก็ 3 ถึง 5 รอบเหมือนเดิม นี่ โอเคเสร็จแล้วมาเส้นแนวนี้ต่อ นี่ นวดกดเหมือนเดิม โอเค เห็นไหมแล้วแต่เวลานะคะเส้นแนวนี้เหมือนเดิมนะคะ นี่ ตรงร่องเลย เจ็บไหม สบายไหม โอเคไหม โอเคอยู่ไหมคะ
ไม่รู้
ลูกค้าไม่รู้อะไรเลย เจ็บหรือเปล่าก็ไม่รู้รู้สึกอะไรหรือเปล่าไม่รู้ ไม่เป็นไรคว่ำค่ะทีนี้ พอคว่ำปุ๊บ เราจะมาแนวนี้กัน ลงมาอยู่แถบนี้เลยทีนี้เวียนหัวนิดนึง เป็นแนวเส้นถ้าเกิดว่า เหมือนที่พี่บอกเนาะ4 นิ้ว 4 นิ้วลงมา หาร่องนะคะหาร่องตาม กลางน่องนะคะ กล้ามเนื้อร่องนี้เนาะมันจะมี ร่องอยู่ เราลองกดดู นวดไล่คลึงลงมา เขี่ยเลยนะคะ เขี่ยตามน่อง ตามร่องนี่แหละ มันจะอยู่กลางน่องพอดีอะค่ะ เดี๋ยวพี่จะมีรูป ลงให้เหมือนกันเนาะ และถ้าเกิดว่า ตึงมากๆ แข็งมากๆ บางทีอาจจะมีผลมาถึงนี่เนาะ เรามาดูตรงเส้นตรงนี้กันว่า มันแข็งไหม เส้นตรงนี้ มันจะมีอยู่ สองแนวเส้นตรงนี้ อันนี้บนเส้นนะคะ อันนี้ก็บนเส้น แต่เราจะไม่นวดบนเส้นเนาะ เราจะกดลงไปตาม กลางร่อง ระหว่างเส้น มันจะคลึงไป ถ้าเจอเราจะคลึง เขี่ยเส้นตรงนั้นออกนะคะ เจ้านี้เขาไม่ค่อยตึงมาถึงเส้นกลางน่องนะคะ ไม่ค่อยตึงมาถึงเส้นกลางน่องเท่าไหร่ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่เนาะ อาการ ปวดเส้นตรงเอ็นร้อยหวายเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกนักกีฬาหรือว่าพวกที่ทำงานหนัก แล้วก็ใช้ การเดินลักษณะเดินการทำงานท่าซ้ำๆวนๆไป แต่ของเขาพี่คิดว่าอาจจะเป็น รองเท้าเกี่ยวกับรองเท้านะคะ รองเท้าก็มีส่วนแล้วก็กระดูกผิดรูปก็อาจจะมีส่วนด้วยเนาะ เพราะถ้าพูดถึงเป็นนักกีฬาคงไม่ใช่นะคะ หุ่นไม่ใช่นักกีฬา <laughs> จุดสำคัญนะคะ ทีนี้พอมาตรงนี้ใช่ไหม แนวเนี้ย สองด้าน พังผืดจะเยอะมาก ช่วงนี้พังผืดจะเยอะ ลงยาหม่องด้วยก็ได้นะคะ
ยี่ห้ออะไรคะยี่ห้ออะไร
อุ้ยยัง เพราะมันยังไม่ใช่แบรนด์ของเราไง นั่งแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่จะถนัดนั่งแบบนี้เนาะ เราจะใช้นิ้วโป้งนะคะ เขี่ยตรงนี้ ถ้าเป็นใหม่ๆจะเจ็บมาก ต้องทนนะคะ เพราะว่ามันจะหนามากเนาะ สองด้านเลยนะคะ ตรงแนวนี้พอดีเนาะ เราจะใช้นิ้วโป้งนะคะ เพราะว่า ปวดเส้นเอ็นร้อยหวายตรงเนี้ย มันจะขึ้นมาถึงประมาณนี้ แล้วก็อยู่ตรงส้นนะคะ ตรงนี้ ใช้เวลานวด เวลาคลึงเยอะๆนะคะ ห้ามร้องนะคะตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมถ้าเป็นมีอาการจะเจ็บมากแต่ถ้าคนไม่เจ็บไม่เป็นแล้วมานวดมันก็ไม่รู้สึกอะไรเหมือนกันเนาะแต่สำหรับคนที่เขาเจ็บเขาจะรู้ได้เลยว่ามันเจ็บ และอาการ แบบนี้ ถ้าเป็นเรื้อรังนะคะ เป็นเรื้อรัง เราจะใช้พวกยาหม่องพวกนี้นวดเนาะใช้ความร้อนนวดคลึงได้แต่ถ้าเป็นใหม่ๆเฉียบพลันนะคะ เราจะใช้น้ำแข็งหรือว่าสเปรย์นะคะ ใช้ความเย็นประคบเอาเนาะแล้วก็ยกขาให้สูงขึ้นพันด้วยผ้านะคะ เนี่ยเจ็บเห็นไหมก็จะเจ็บมาก โอเคนะคะ นวดคลึงเยอะๆแล้วทีนี้เราจะมาเน้นตรงนี้นะคะเอ็นร้อยหวายเลยเนาะ วิธีการเน้นตรงนี้ เราจะกดลงไปตรงเอ็นร้อยหวายนะคะกดลงไปเลยนะ กดเสร็จปุ๊บ ดันปลายเท้าเขาขึ้นมา 5-10 วิทำซ้ำแล้ว2-3 รอบนะคะ 2กดลงไปเหมือนเดิม แล้วหักปลายเท้าเขาลง อันนี้มันเป็นการยืดนะคะ อันนี้ด้านหลังเนาะเดี๋ยวลองหัดทำกันดูนะคะอันนี้ด้านหลังเสร็จแล้วเราจะมาบริหารนิดนึงนอนหงายลุกขึ้นมาค่ะ นอนหงายเลยค่ะ หงายค่ะ ผู้ป่วยจะสับสนนิดนึง ไม่รู้จักหงายหรือว่าคว่ำ แนวเนี้ย เราจะมาเหมือนที่พี่สอนนะคะมีนาว่า หนูลองดัน ใช่ไหมดันนวดตัว เนี่ย แล้วก็นิ้วโป้งดันตรงส้นตรงนี้ลงเนี่ย เห็นไหม เราจะดัน บิดขึ้น เนี่ย ทนเอาการนวดแบบนี้จะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกอาการจะดีขึ้นถึง 45-50% นะคะ เนี่ย บิดปลายเท้าลงแบบนี้ ตรงเนี้ยตรงที่เขาเจ็บตรงนี้เราก็ดัน ก็นวดส้นมือ <laughs> โอ้ยมีสะดุ้งยึกยึกยักยัก เวลากดตรงนี้ฝ่ามือกดส้นลงฝ่ามือกดปลายเท้าบิดนะคะ นี่ ไม่ต้องหนักมากเท่าไหร่เนาะแค่ยืดนะคะ ทำซ้ำๆนิ้วโป้งกด มือดัน นิ้วโป้งกดลงไป นิ้วโป้งดันส้นออกไปนะคะ โอเคอันนี้สำหรับการแก้อาการนะคะมาถ่ายพี่ อันนี้สำหรับการแก้อาการปวดเส้นเอ็นร้อยหวายนะคะ เดี๋ยวมาดูท่าบริหารกันต่อเนาะว่า หลังจากนวดไปแล้ว การบริหาร เส้นเอ็นร้อยหวายตรงนี้มีท่าไหนบ้างมาติดตามกันนะคะโอเคค่ะ โอเคนะคะคลิปนี้เราจะมาดูท่าบริหารนะคะว่า หลังจากที่เรานวดไปแล้วนะแล้วก็ เราจะใช้ผ้านะคะถ้ามีเป็นผ้ายืดมันก็จะโอเคเนาะตามร้านขายยาเขาจะมีขายนะคะ พี่จะให้น้องเขา เอาผ้าคล้องไว้ค่ะ ตรงปลายเท้าเลย ครึ่งเท้านะคะไม่ต้องลงมาถึงนี่เนาะเพราะเรา ต้องการดึงให้เส้นเอ็นร้อยหวายนี่มันตึงขึ้นมานะคะโอเคค่ะท่าที่หนึ่งนะคะอย่ายก ห้ามยกค่ะ ดึงประมาณว่าให้ปลายเท้ามาที่หมดเลยเส้นตรงนี้จะได้ตึงนะคะ เนี่ยจะลดอาการเจ็บได้เยอะเลยเนาะ เนี่ย ท่านี้ ทำสองข้างเลยก็ได้นะข้างนี้ถึงไม่เจ็บก็ทำได้มันเป็นการยืดนะคะ เสียงแมวหรือเสียงเด็กข้างล่าง ท่าที่หนึ่งอันนี้ทำได้ตลอดเลยนะคะทำไม่จำเป็นว่าจะกี่รอบเอาที่ว่าเรามีเวลามากน้อยเพราะเราทำด้วยตัวเองเนาะ โอเคสองท่าที่สอง เป็นตัวนี้นะคะนักออกกำลังกายนักจัดกระดูกจะรู้จักดีนะคะถ้าไม่ใช่นักจัดกระดูกไม่ใช่โยคะจะไม่ค่อยรู้จักกันมันคืออะไร
มันคืออะไร
<laughs> มันคืออะไรครู วางไว้เนาะ นี่วางตรงช่วงนี้นะคะไม่จำเป็นต้องลงมาถึงตรงข้อนะคะเอามือเท้ากับพื้นเนาะ ยกสะโพกขึ้นค่ะ ลูดลงมา ประมาณนี้ดันลงมาเลยค่ะ ดันลงมา
ได้แค่นั้น
ดันอีก ยืดมันอยู่ที่การโยกตัวของเรานะคะบริหารน่องบริหารกล้ามเนื้อตรงนี้
แล้วถ้าเกิดไม่
ถ้าไม่มีตัวนี้
ใช่
จะถามคำถามนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เคยเห็นท่อ PVC ไหมท่อใหญ่ๆ
อ๋อ
หรือว่าท่ออะไรก็ได้ที่มันเป็นกลมๆใหญ่ๆอ่ะแล้วมันสามารถกลิ้งได้หรือจะเป็นฟืนก็ได้ ท่อนไม้ก็ได้เห็นไหมพี่ถึงมีท่อนไม้ เอาไว้เวลา ท่อนไอ้ นั่นอะไม้ไว้กลิ้ง เวลาเจ็บเมื่อยตรงไหนพี่ก็จะกลิ้งเนี่ยลองเอามาถึงตรงน่องสิยืดมากกว่านั้นได้ไหม ได้แล้วทำไมไม่ลงมาคะ เนี่ยต้องให้ดู อยากสบายต้องรู้จักหัดดูแลตัวเอง แล้วนวดเมื่อกี้ทำเองได้ด้วยนะคะไม่ต้องรอให้ใครนวดเนาะเราจะได้ทำเองเป็น ท่าที่สองท่าที่สาม เชิญค่ะ หรือมาอยู่ทางนี้ก็ได้ตากล้อง เอามือพิงนะคะ ขยับเข้านิดนึง แล้วก็ ขาข้างนี้มาด้านหลัง ข้างที่เจ็บให้ถึงพื้นเลยค่ะ แล้วเราก็จะยืดเอาเห็นไหมเราจะยืดตรงนี้ ยกขึ้นบ้างก็ได้อะลองยืดซิยืดปลายเท้าลงเอาปลายเท้าจิกพื้นแล้วยกส้นขึ้น ยืดให้เต็ม มันลื่นมันเป็นน้ำมันไง เนี่ยนะคะจะประมาณนี้เนาะเพราะจริงๆแล้วมันจะเป็นพื้นที่ต่างระดับหรือว่าตรงขั้นบันไดเห็นไหม ขั้นบันได ตรงขั้นบันไดเราสามารถเอาปลายเท้าเหยียบตรงนี้อันนี้สมมติว่าเป็นขั้นบันไดตัวเองก็เหยียบ ปลายเท้าลงใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ใช้น้ำหนักลงที่ส้น แล้วเอนตัวมาข้างหน้าอย่างเงี้ย เข้าใจนะพอนึกภาพออกไหมสมมติว่าเป็นขั้นบันไดเราเหยียบแล้วก็ โน้มตัวมาทางหน้าน่องมันจะได้ตึงโอเคแค่นี้แหละค่ะขอบคุณมากนะคะ